แจ็คเป็นข่าวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอยแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมารังควาดอาวยข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะกลางลำห้วยแจ็คมาถึงร้องโอ้ไม่กอดเจ้าหญิงคุณคงจะไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอดอ uh, uh, ผมว่ายนะ้ำไม่เป็น กากรย,ยิ้มหัวรักสักใจเจ้าหญิงเชิดหญิงถอนห <Hey. S 1> ายใจไล่เข้าบอย<ป>หนุ<ป>่มรีบ<ป>กลับไป,ไปแจ็คเดินกลับพร้อมความตาชัยแจ็คเรียนว่ายน้ำยี่สบปีตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีลายบอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยม่วยิ้มยินดีคุณพระช่วยแจ็คช่วยด้วยกาก แม็กมาถึงตะโกนโอ้เ oh ย yeah. ่ฟ<ค>ร<ล>ีสตไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่หารู้ไม่ว่ามีจระเ <c ười> ข้ข้าบอยตายอย่างทรม,มานกากอยขอเจ้าหญิงแต่งงานม้วยตกลงเพราะกลัวขึ้นคานอวสาร